ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมวุฑฒปัพพชิตสูตร สูตรที่ว่าเรื่อง ผู้ที่บวชเมื่อแก่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ยาก นั่นก็คือ 1. พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ที่บวชเมื่อแก่ ประกอบด้วยธรรม5ประการ หาได้ยากนั่นก็คือ 1. เป็นผู้ละเอียด หาได้ยาก 2. เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยมารยาท หาได้ยาก 3. เป็นพหูสูตร หาได้ยาก 4. เป็นพระธรรมกถึกหาได้ยาก 5. เป็น วินัยธรหาได้ยาก ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัจจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 59 หน้าที่ 108 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่นำมา ให้ญาติโยมสาธุชนได้รับรู้ว่า พระภิกษุที่บวชในพระพุทธศาสนา บางทีก็บวชเมื่อหนุ่มบางทีก็บวชเมื่อกลาง อายุบางทีก็บวชเมื่อแก่ แต่ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่มาเน้นถึง พระภิกษุที่ผู้ที่บวชเมื่อแก่ ก็จะมีอาการที่ว่าเป็นคนไม่ละเอียดเป็นคนไม่รอบคอบ เป็นคนไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก็คือ พระ บรรดาเหล่านี้คิดว่าตัวเองนะบวชเมื่อแก่มีประสบการณ์เยอะแล้ว ทางโลกทางอะไร ก็จะรู้ดีไปหมดก็ทำอะไรก็เลย ไม่มีความละเอียด เรื่องมารยาท ที่ว่า จะทำให้เรียบร้อยจะทำให้ไงให้สมกับเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาก็ไม่มี โอ้โหโสดก็คือไม่ยอมฟัง ไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมฟัง เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนอะไรมีวินัยอย่างไรมีธรรมะอย่างไร ไม่แสวงหาความเป็นผู้รู้เพื่อนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ พระธรรมกถึกก็คือ สอนให้ถูกศีลถูกธรรมเนี่ยทำไม่ได้ แล้วก็วินัยก็คือไม่เอื้อเฟื้อต่อวินัย ถ้าจะเรียกรวมก็คือไม่เอื้อเฟื้อต่อธรรมต่อวินัย ถ้าจะพูดไปตรงๆก็คือบวชมาเพื่อหากินทั้งนั้นมากกว่า เป็นบางท่านจะเป็นอย่างนั้น ก็เจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเจริญพร